สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลาแล้ววงการบันเทิงอดีตพระเอกดังยกครอบครัวย้ายไปอยู่เยอรมันวางแผนชีวิตครอบครัวมาพักใหญ่แล้วว่าจะพาลูกๆไปเติบโตใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศสำหรับพระเอกดังบอล วิทวัสที่ก่อนหน้านี้หนุ่มบอลได้เผยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์เอาไว้ว่าอาจจะไปทำธุรกิจเล็กๆและจะพาลูกไปเรียนที่เยอรมันเพราะภรรยาแอนนี่อันนิกาเป็นลูกครึ่งเยอรมันทำให้ลูกๆได้สัญชาติตามแม่ไปด้วยล่าสุดหนุ่มบอลได้ไปร่วมงานกรุงเทพกลางแปลงพร้อมร่วมชมภาพยนตร์เรื่อง Seasons Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยซึ่งเป็นผลงานสร้างชื่อให้กับเจ้าตัวซึ่งระหว่างการสัมภาษณ์พูดคุยหนุ่มบอลได้กล่าวทิ้งท้ายว่าอยากจะขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้เป็นความทรงจำที่ดีที่ก่อนผมจะย้ายไปต่างประเทศทั้งนี้หนุ่มบอลยังได้เก็บภาพความสนใจโพสต์เอาไว้ใน IG ด้วยว่าขอบคุณทุกๆคนที่มาวันนี้นะครับผ่านมา16 ปีไม่เคยคิดเลยครับว่ายังมีคนสนใจหนัง Season Change ขนาดนี้ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการดูหนังนะครับใครไม่ได้มาวันนี้ยังมีหนังกลางแปลงให้ดูกันอีกหลายเรื่องเลยครับฝากติดตามเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ #หนังกลางแปลง #บอลวิทวัส #กรุงเทพกลางแปลงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ